สวัสดีครับ มาพบพ้อกันเช่นเคยนะครับ กับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ มื้อนี้มาพบพ้อกันเช่นเคยนะครับ ในบรรยากาศที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาชมนะครับ การถอนมันเดือน 11 นะครับ นี่ครับ การถอนมันเดือน 11 นะครับ มันก็มันโฟร์ทรีนะครับ มันก็มันชีวภาพนะครับ เพราะว่า <laughs> ยาฆ่าหญ้าอิหยังก็บ่มีนะครับ คุมก็บ่ได้คุมนะครับ ใส่แต่โฟร์ทรีอย่างเดียวนะครับ ครับ ใส่แต่โฟร์ทรีอย่างเดียวนี่ครับ ครับ ชมนี่ครับ มันโฟร์ทรีนะครับ โอ้โห หัวเบ้อเร่อเท่อเลยครับ นี่ครับ หัวเบ้อเร่อเท่อเลยครับ มันโฟร์ทรีนะครับ มันของพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์เองนะครับ <laughs> นี่ครับ โอ้โห มันหัวใหญ่ๆ นะครับ นี่มันเดือน 11 นะครับ นี่ครับ มันเดือน 11 นะครับ นี่ครับ เราก็เอาออกแล้ว เราก็จะปลูกต่อนะครับ นี่ครับ นี่เอาออกแล้ว เราก็จะปลูกต่อนะครับ นี่ครับ มันเดือน 11 นะครับ มันโฟร์ทรีนะครับ มันชีวภาพนะครับ ชีวภาพก็จน <laughs> นี่ครับ ลกให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ครับ โอ้โห มันก้านแดงนะครับ นี่ครับ มันก้านแดงนะครับ แปลงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 5 ไร่นะครับ นี่ แปลงนี้ก็อยู่ที่ 5 ไร่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับ มีแต่หัวใหญ่ๆ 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 เลยนะครับ โอ้โห มันเดือน 11 นะครับ ใช้โฟร์ทรีนะครับ ใช้โฟร์ทรีนะครับ นะครับ ใช้โฟร์ทรีนะครับ มันเดือน 11 นะครับ ของพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ อันนี้มาพบพ้อกันเช่นเคยนะครับ กับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ ใช้โฟร์ทรีนะครับ หนึ่งซอง 600 บาทนะครับ สามซอง 1,500 บาทนะครับ หรืออยากได้หนึ่งกล่องนะครับ มีอยู่ 10 ซองครับ 4,500 บาท ส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ แล้วก็ผู้ใดซื้อหนึ่งกล่องนะครับ แถมเสื้อหนึ่งตัวนะครับ ผู้ใดซื้อหนึ่งกล่องก็แถมเสื้อหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับ ทีมงานโฟร์ทรีนะครับ มื้อนี้มาแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนว่านะครับ นี่ครับ สงสัยจะโดนไร่หนึ่งประมาณก็ 4 ตันนี่แหละครับ โดยประมาณนะครับ ไร่หนึ่งก็ประมาณ 4 ตันนี่แหละครับ 3 ตัน 4 ตัน หรือ 4 ตันกว่าๆ นี่แหละครับ นี่ครับ หัวใหญ่นะครับ มันเดือน 11 ปกติเดือน 11 จะบ่ค่อยมีหัวนะครับ ก็เพราะว่าเราปลูกผ่านฤดูแล้งนะครับ ฤดูแล้งก็เพิ่นจะออกฮากบ่ค่อยดีนะครับ นี่ครับ รถกำลังไถนะครับ นี่ครับ รถกำลังไถนะครับ นี่ครับ นี่ครับรถกำลังไถ โอ้ นี่ครับผู้ใดสนจิตสนใจนะครับ สั่งจองได้นะครับโฟที 1ซอง600 บาทนะครับ3ซอง 1,500 บาท หรืออยากได้1กล่องนะครับ 4,500 บาทนะครับ คุณภาพก็ฉีดพ่น1ซองก็ฉีดพ่นได้15 ถึง 20 ไร่ต่อ1ซองครับซองหนึ่งก็600 บาทนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงประหยัดเนี่ยครับการเฮ็ดให้มันก็ บางคนก็ขาดทุนนะครับ บางคนก็ได้กำไรนะครับ แล้วก็ราคาช่วงนี้ก็ บ่ค่อยดีปานใดเนาะครับ ราคาช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ก็ราคาอยู่ที่2 บาทนะครับ ราคาล้านหน่อยนะครับ2 บาทนะครับนี่ครับราคาล้านหน่อยก็2 บาทนะครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้หัวใหญ่ๆนะครับนี่ครับโอ้โห มันครับหัวใหญ่ๆครับ ใช้โฟทีร่วมกับอะมิโนแบ็กนะครับ อะมิโนแบ็กก็ขวดเล็กก็600 บาทนะครับขวดใหญ่ก็ 1,700 บาทนะครับส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับกับผม พ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ ผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ ก่อนอื่นก็ขอบคุณแฟนๆ FC นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยก็ดีประเทศลาวก็ดีนะครับ กัมพูชาก็ดีนะครับ ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานนะครับของประเทศไทยก็ดีนะครับ ขอบคุณแฟนๆ FC ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ ผู้ใดสนจิตสนใจ โทรสั่งจองได้นะครับถ้าบ่เข้าใจก็โทรมาสอบถามก็ได้นะครับ เบอร์โทรก็ 0986269116 นะครับพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ บ่สนจิตสนใจบ่เข้าใจก็ โทรสอบถามได้นะครับ โทรสอบถามได้นะครับถ้าไม่เข้าใจนะครับ เพราะว่าอย่างเช่น 4T นะครับ1ซอง600 บาทนะครับ ฉีดพ่นได้ 15 ถึง 20 ไร่นะครับ 4T 1ซองมีอยู่40 กรัมนะครับนี่ครับ 4T 1ซองมีอยู่40 กรัมนะครับ หรืออยากได้ระเบิดหัวมันสำปะหลังนะครับนะครับระเบิดแบบนี้ครับ ระเบิดหัวมันสำปะหลังนะครับมีแต่หัวใหญ่นะครับนี่ ก็ใช้อะมิโนแบ็กนะครับขวดเล็กก็600 บาทนะครับขวดใหญ่ก็ 1,700 บาทนะครับส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับกับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ ถ้า มันน้อยเขาก็ฉีด1ช้อนนะครับ1ช้อนต่อ น้ำ20 ลิตรนะครับถ้ามันน้อยนะครับถ้ามันใหญ่ก็ โฟที2ช้อนนะครับต่อ อะมิโนแบ็ก1ฝานะครับ ชุดระเบิดหัวมันสำปะหลังนะครับ อะมิโนแบค 1 ฝาใช้น้ำ 20 ลิตรนะครับ ฉีดพ่นนะครับ อะมิโนแบคขวดเล็กก็ได้ประมาณ 5-6 ไร่นะครับ ต่อ 1 ขวดนะครับ หรืออยากได้ขวดใหญ่นะครับ แบบประหยัดนะครับ 1,700 บาทนะครับ 1,000 มิลลิกรัมนะครับ 1,000 มิลลิกรัมนะครับ ผู้ใดสนจิตสนใจก็โทรสั่งจองได้นะครับ กับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ เบอร์โทรก็ 0986269116 นะครับ ผู้ใดฟังบ่ทันก็บอกใหม่นะครับ 0986269116 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนครับ พบพ้อคลิปหน้าครับ โชคดีมีชัย สวัสดีครับ